อย่าเลยพี่นัทมาแย่งเปล่าๆว่ะ นายมั่นใจเกินห้าสิบแล้วว่า นายถูกอะวันเนี้ย
ถุยไอสัตว์
เอาจริงๆโอ้งวดก่อนหน้านั้นมันก็เอาทะเบียนไปยึดรถคันใหม่แบบทุกครั้งที่ออกคันใหม่มันจะประกาศไว้พี่
ขนาดนั่นเลยเนี่ยถุย
เอ้า ไม่เชื่อ
ไอ้มันเขาเล่นไม่เชื่อ เขาเล่นหวย
ไม่เชื่อไอสัตว์
รัฐมนตรีไม่เหรอ
เหี้ยงั้นกูรวยไปได้ไอสัตว์
ไม่ใช่เป็นคนไทย
เป็นเคสที่ไม่ค่อยมีใครรู้
ชาร์จเหรอ
ไม่รู้อ่ะชาร์จชาร์จรู้ไปถึงบ้านนะ
ไหวเอ
ห้อ้งเอหนึ่งใช่วะ
ย
บักตัวหนึ่ง
บักตัวนึง
บักบักบักเก็บบักเก็บ
ท่านเอท่านเอ
เฮ้ยไม่เข้าเลย
ท่านเอสองระวังบักโดดมาเอา
ดีนะ
อยู่แล้วตัวนึง
ขวาขวาตามไปเลย
วิ่งตามไปเลยพี่
บีตัวบีบักตัว
ไปเอาเลยอยู่ในบีเจ็บในบีเจ็บถือปืน
แล้วในบีเจ็บแล้วในบีเจ็บแล้ว สวย
บักตัวนึง
สวย
ตัวตัวตัว
เออ
ตายหมด
ไวอีกแล้วกูไวเรื่อยๆเลยถ้ามึงไม่ตัด
แม่ระวังระเบิด
ตามไม่ทันพี่นายตามไม่ฟัง
เอามันไปไหนอ่ะ
แต่มันรี
อ๋อไอ้เหี้ยมันโอเวอร์ลีแล้ว
รีตอนวินหนึ่ง โมงเลย
เอ้ย
ลีมั้ง ลีลีลี
Red team win.
เดี๋ยวบ้าน
ไอสัตว์มึงไฮบริดเมียนแล้วมึงทำอย่างนี้ได้เหรอวะ
มันหลุดไปตัวมันเลยลีอ่ะ
<laughs> โว้ยเหี้ยแพ้หนึ่งวินแล้วหลีโคตรน่าหีเลย
Okay, let's go.
ตีนเหรอ
ปืนหมด
เงิน
เงินพวกผม
ด้วย
โอ้ยโทษโทษหมด
เฮ้ยบนบนวางบน
ไก่ตายพวกเหี้ย
เก้าหนึ่ง
บักตัวนึง
ไปเม็ดเดียว เนี่ยไอตัวหลังจะทำอะไร
โดนอีกตัวนึงโดนแท่นเอตัวนึง
โดนโดน
ดูแล้ว
โดน
สามแยกพี่นาย
สามแยกครับ
วางวางเลยลูก
เย้นี่มันอายนายมืออาร์ตไอ้สัตว์
เยอะ
<laughs>
เท่
ต้องห่วงนะกูเข้าแท่นน่ะเพื่อนปลอดภัยไม่ต้องห่วง
เอ๋กำพูดมาถ้าตายเฮ้ยยิงไม่ตายวะ สัตว์ตายเดียวเลยสัตว์
เฮ้ยคนสวย
เบิด
บักบัก
ลงมาเล่นแท่นดิ
ปาระเบิดน้ำไม่หน่อย
ลงมาเล่นแท่นเลย ดูหลังไว้
ท่านจะโดดท่านจะโดดท่านจะโดด
พี่นายท่านโดนพี่นาย
มีบั๊กตัวนะ เดี๋ยวครับ
ร้องไอ้สัตว์ร้อง
อยากจะพิมพ์มากเลยสัตว์เอ้ยไม่อยากถามไม่อยาก
เอ้ยเบาๆกูจะอัดคลิป
ดันด้วยดัน ดันดันดัน
ไม่ได้บุกลักวิวนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยนายมากับคุณแล้วเฮ้ย
มันที คือที่เราเนี่ยมันทั้งทีม เปลี่ยนไหม
ทันตายแล้ว
ใจเย็น อ้างอ้างไปเปิดดิเดี๋ยวปาระเบิดให้ รีบไปเปิดดิ
ตัวตัวครับ
หลังโดด
ตัว
เฮ้ยหลังโดดโงคุณนั่นไงสามแยก
เจริญพร
ตัวตัว
บัก
ตัวตัวแล้วตัวตัวแล้วสามแยก
สามแยกนะ
<laughs> เจริญพร
ไม่อยากจะเชื่ออ้าวไอ้เหี้ยมันก็
อ๋อเชี่ย
อยู่ดีไม่
เอ้ยไอ้นี่ก็นารูโตะอีกคนนึง
ต่างคนต่างออกไอ้สัส
เดี๋ยววิ่งไปเลยพี่มันไม่ทันกัน
ระวังมันดันนะนะ
เออ ดันดันดันมาดิ โอ้โหดู เฮ้ยลงแท่นมาลงแท่นมาลงแท่นมา ลงแท่นมา
ดูหลังไหมเนี่ยมีคนดูหลังให้กูไหมเนี่ย
เออ Bomb has been planted.
โอ้ยโดนคิดยิง
ตัด
โดดแล้ว
จากพักตาย เฮ้ยคงเอไปเอาเพื่อนเอาดิ
ทะเลโดดเออทะเลเก็บแล้ว
จะตาย
มีบั๊กเจ็บ
เว้ยไอ้เหี้ย
ลงเอไปเลยเมื่อกี้มันไม่มีคนดู
มันชุลมุนยังไง
มันมันไปอยู่ยาวกับคนหมด นายเป็น ดี พี เอส เปิดทาง ไปถึงบ้านมันตลอดอ่ะ ยาวดันดันดัน
แล้วละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูยิงบ้างดิ
โอ้
มันดันหมดเลยอ่ะเนี่ย
ขึ้นบักตัวนึงตัวนี้อยู่บักโอ้
ไปหมดเลย
อยู่ไหนวะ
บักบักบักตัวนี้
Red team win.
หมดไอ้สัส